เมื่อ Dollar ถูกท้าทายนะครับ และคนส่วนใหญ่มีการวิเคราะห์ตีความว่าอย่างไรนะครับ วันนี้เราไปดูนักวิเคราะห์แทงสวนในตำนานนั่นก็คือปีเตอร์ชิฟเขาว่ายังไงกับสกุลเงิน Dollar จะรอดหรือรุ่งริ่ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story เมื่อ Dollar ถูกท้าทายนะครับ Dollar จะอ่ารอดแบบไหนนะครับ จะรอดแบบล้มหายตายจากหรือรุ่งริ่ง คราวนี้เราต้องมาดูกัน คราวนี้เราก็ได้มาอ่านบทวิเคราะห์นะครับของนักลงทุนแทงสวนในตำนานนั่นก็คือปีเตอร์ชิฟผู้คลั่งไคล้ทองคำเป็นที่หนึ่งและเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ได้สนใจแม้แต่คริปโตนะครับ บอกคริปโตจะร่วงร่วงร่วงนะครับ Head and Shoulder ราคาจะเหลือศูนย์อย่างเดียว ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแกออกสื่อมาอย่างเงี้ยคือเป็นนักแทงสวนในตำนาน ตอนนี้แกไม่ค่อยกัดกับ BTC เท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก BTC อ่ะมันนิ่งนะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยมันขึ้นตลอดเลย แต่ปัญหาคือว่า ทองคำเนี่ย แกก็คงอยากให้ขึ้นแบบเป็นปัจจัยหลักนะครับ หมายความว่าเอาแกไม่ได้สนคริปโตเท่าไหร่นะครับ คนรุ่นของแกหรืออายุของแกซึ่งต่างกับลูกของแกนะที่เล่น Bitcoin เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ คนรุ่นแต่ละรุ่นก็คิดแตกต่างกันอันนั้นผมก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตลาดมันก็ต้องมีมีรสชาติมีหลายแบบอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะไม่ไปคาบเกี่ยวตรงนั้น แต่ตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าคริปโตเป็นอุปสรรคกับ Dollar จริงๆนะครับ แล้วก็ความท้าทายของ Dollar เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คริปโตหยุดการเจริญเติบโตอย่างที่มันควรจะเป็น ฉะนั้นปีเตอร์ชิฟเขาก็บอกว่า เอ้ย ขณะนี้นะครับ คนอเมริกันเนี่ยจะต้องรับกับเงินที่เหมือนเงินกระดาษนะครับ ค่าครองชีพมาตรฐานแพงนะครับ แล้วก็บุคคลเนี่ยจะต้องจ่ายอะไรที่ที่อยู่กับเงินที่ไม่ไม่สามารถที่จะสร้างคุณค่าให้คุณได้ในขณะนี้นะครับ เขาบอกว่าสิ่งเดียวที่ทำได้คือเน้นย้ำนะครับว่าสกุลเงิน Dollar ออกไป เขาเน้นย้ำตรงนี้ และปีเตอร์เชฟนะครับ เขาได้บอกว่าตอนนี้คุณต้องเลิกใช้เงิน Dollar นะนะครับ แล้วก็ใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าอ่าเงิน Dollar เนี่ยมันถูกท้าทายด้วยเงินหยวนนั่นเอง และทองคำนะครับ ราคา Dollar หรือเสถียรภาพของ Dollar ร่วงลงทุกที และเขาก็เน้นย้ำอีกนะครับว่าในขณะนี้มันมีคนหลายประเภทที่ ที่ชอบอเมริกามากๆ เขาเปรียบเสมือนคนที่อ่านหนังสือยังไม่ออกนะครับว่าเฮ้ยเงิน Dollar ตอนนี้มันกำลังมีปัญหามากนะ แล้วอะไรอย่างอื่นอย่าง ซี วี ซี จะเข้ามาแทนเนี่ยอย่างรวดเร็ว มันต้องเป็นไปได้แน่ อเมริกาต้องกลับมาเป็นมหาอำนาจได้แน่ แต่ผมก็ต้องย้ำนะครับว่า ซี วี ซี อ่ะถ้าเกิด ดูตามสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เร็วขนาดนั้น นะครับ ยังมีเทคโนโลยีอะไรที่เราต้องปรับปรุงเกี่ยวกับ ซี บี ซี เยอะแยะมากมาย ฉะนั้น ใครที่อยู่ข้างเงิน Dollar ตอนนี้มันไม่ได้ถูกต้องอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่คุณจะอยู่ทั้งคริปโตอยู่ทั้ง Dollar กระจายความเสี่ยงไป และเขาบอกว่านักเศรษฐศาสตร์ตอนนี้นะครับ ได้รายงานออกคำเตือนหลายครั้งนะครับ กับสถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐ และลดค่าเงิน Dollar สหรัฐนะครับ ในทวิตล่าสุด เขาก็เตือนนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเตรียมพร้อมสำหรับหายนะนะครับ ทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ในทางประวัติศาสตร์ โดยเน้นย้ำว่าเราอยู่บนจุดสูงสุดของวิกฤตทางการเงินที่ใหญ่กว่าครั้งก่อน เขาบอกในอนาคตนะครับ เงินเฟ้อจะพุ่งอย่างรุนแรง ถ้าเกิดคุณซื้อหมากฝรั่งแค่แผ่นเดียวนะครับ หรือคุณจะขายหมากฝรั่งแค่แผ่นเดียว คุณจะได้มากกว่า หนึ่งพัน Dollar ต่อแพ็คนะครับ ก็อันนี้เป็นคำพูดของปีเตอร์เชฟนะครับ ก็คือหมายความว่า เฮ้ย เงินพัน Dollar เนี่ย คุณซื้อ ซื้อของนะครับ มันได้แพงขึ้นนะครับ เพราะว่าเงิน Dollar เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ครอบคลุมสินค้าได้เหมือนอย่างเมื่อก่อน มีความน่าเชื่อถือเงิน Dollar ได้แพงได้อย่างเมื่อก่อน เงิน Dollar จะตกต่ำมากจนแบบพอเวลาซื้อของคล้ายๆกับตอนเวเนซุเอลานะครับ ที่ล่มสลายใหม่ๆ เขาจะซื้อพวกอาหาร พวกกาแฟ พวก อ่า โภคภัณฑ์ เครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรค ไม่สามารถซื้อได้ นะครับ เพราะว่าค่าเงินของเขาร่วงลง ฉะนั้นปีเตอร์ชิฟก็ได้พูดถึงเงิน Dollar เป็นลักษณะแบบนั้น มีอีกข่าวหนึ่งนะครับ อ้างอิงในนิตยสาร Financial Security นะครับ ตีพิมพ์ แล้วนะครับ แล้วหลักๆเขาพูดถึงเรื่องของรัสเซียตอนนี้ เขาได้พยายามที่จะเป็นมิตรกับคริปโตนะครับ มีการออกกฎหมายเพื่อจะควบคุมคริปโตนะครับ ในด้านการฟอกเงินความโปร่งใสทางการเงินนะครับ ฉะนั้น ทาง Ignore Kanov นะ ผมอาจจะอ่านไม่ออกนะ เพราะเป็นภาษารัสเซีย เขาก็ได้เรียกร้อง Cryptocurrency นะครับ ที่จะมาเป็น เทคโนโลยีตัวของบล็อกเชนตัวหนึ่งในประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับ เพื่อการเก็บภาษีความโปร่งใสทางด้านการเงิน หรือการพัฒนาระบบเพื่อไปสู่ในยุคดิจิตอล ฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณต้องจับตามองนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เราจะเข้าไปสู่ยุค ซี บี ซี แล้ว แต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ยังต้องใช้ Cryptocurrency เป็นสื่อกลางก่อนนะครับ เพราะว่าคริปโตเขาได้ทำไอตัวของบล็อกเชนเนี่ยเครือข่ายเนี่ยไประดับทั่วโลกแล้ว แต่ความที่ ซี บี ซี มันใหญ่ขนาดนั้นนะครับ และก็ถูกยอมรับและถูกใช้อย่างแพร่หลาย และมีการเชื่อมต่อกัน ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควร ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับสายเทรดนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับ และ Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน เกต ดอท ไอ โอ จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน เกต ดอท ไอ โอ กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน เกต ไอ โอ ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่มที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น เกต ดอท ไอ โอ อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน เกต ไอ โอ ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน เกต ไอ โอ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน เกต ดอท ไอ โอ